สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่เรา สาม คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
การโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับ อย่างที่เกริ่นไปในฮาล์ฟไทม์
ครับ
เรื่องราวของเราต่อจากนี้นะครับของ Siamsport ในช่วงประมาณสัก หนึ่ง สัปดาห์
อืม
จะเป็นเรื่องราวของแผนการเสริมทัพ การเจาะตลาดซื้อขายนักเตะของทีมใหญ่ๆทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ของยุโรปด้วย
ครับ
ครับ
อืม
นะอาจจะมีโยกไปพอเสร็จสิ้นในพรีเมียร์ลีกแล้วลาลิก้าสเปนเกาโชเซเรียอาบุนเดสลีกาหรือแม้กระทั่งลีกเอิงฝรั่งเศส
ใช่ครับ ใช่
อาจจะมี
นะเราจะเอาเรื่องราวของแต่ละสโมสรใหญ่ๆว่าพวกเขาเนี่ยมีภารกิจจำเป็นจะต้องเสริมทัพในตำแหน่งไหนบ้างแล้วก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับใครในตลาดซัมเมอร์นี้
อืม อืม ใช่ก็เพราะว่าตลาดอะหลายๆลีกเริ่มเปิดแล้ว
ครับ
ใช
แล้วเดี๋ยวก็จะเปิดถึงประมาณเดือนตุลาคมดังนั้น
่ อืม
มันมีการบ้านทุกทีมอยู่ แต่วันนี้เราขอเริ่มที่ลิเวอร์พูลก่อนไหม
อ่าขอเริ่มที่ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อน
ครับได้ ครับ
ไล่เรียงกันไปนะครับ
นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีจุดที่จะต้องแก้ไขตรงไหนบ้าง
เขาเรียกว่าภารกิจสานต่อแชมป์ของลิเวอร์พูลนะฮะ
อ่าเป็นการรวบรวมแหล่งข่าวมาจากหลายๆสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อใหญ่อย่าง
อืม
Sky Sport หรือว่าสื่ออย่าง Daily Mail รวมไปถึงข่าวอื่นๆที่เคยมีกระแสผ่านมาแล้ว
ครับ
อ่ะ
ด้วย
ใช่
จัดไป
นะครับอ่ะมาดูตำแหน่งคร่าวๆกันก่อนว่าที่เป็นเป้าหมายหลักๆของลิเวอร์พูลเนี่ยเล็งจะเสริมที่ตรงไหนบ้าง ตัวแทนของเดยันลอฟเลนหรือว่าตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก
ครับ
หลังจากที่ปล่อยกองหลังไปให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
อืม ไปแล้ว นี่ โอ้โห นี่คือใส่เสื้อไปเปิดตัวกับทีมใหม่แล้วเบอร์หก
นี่ ครับ
ใช่ครับ
เป็นภาษารัสเซีย อ่านได้ยังไงไม่รู้ว่าลอฟเลน <laughs> งงเหมือนกัน
อ่าเป็นภาษาบ้านเขานะครับ
อืม
นี่นะพวกบรรดาเป้าหมายเนี่ยมีเบนไวท์นะอิซ่า
ครับ
มานดี้เดโก้คาร์ลอส
ใช่ครับ จริงๆ ชื่อมันก็มีมากกว่านี้แหละ แต่ว่าเรากำลังคัดถึง scope ที่กำลังมีมีข่าวในช่วงหลังที่ผ่านมา
ครับ
อืม
เบนไวท์เนี่ยก็เป็นข่าวเยอะครับ สื่อในเมืองย่านลีดแถวแถวไบรตันก็รายงานถึงสกายสปอร์ตก็เคยอ้างอิงถึง
อืม
จนมาล่าสุดเนี่ย ทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคหรือรวมไปถึงเจมส์เพียสของ The Athletic ยู เค ก็บอกก็ไม่ปฏิเสธข่าวเกี่ยวกับอันนี้
เออแปลว่าสนจริง
อืม
แปลว่าสนจริงเหมือนกัน แอบแอบตามดูจริงเหมือนกัน
อืม
ขณะที่เดียโก้คาร์ลอสเนี่ยเป็นข่าวกันมานาน
อืม
ครับ
เว้นหายไปช่วงหนึ่ง ช่วงนี้ข่าวจะหนักไปทางอาร์เซนอลมากกว่า แต่ว่ากลายเป็นคนนี้ครับของเรอัลเบติสนะครับ
อืม
อิซาเมนดี้ใช่ไหม
อืม
ครับ
คนนี้เป็นกองหลังทีมชาติแอลจีเรียนะ ของเรอัลเบติสก็ สื่ออย่างโกเปก็รายงานว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจด้วย โดยมีข่าวว่ายื่นไปสัก
อืม
สิบ ล้าน สิบ ล้านยูโรแล้ว
อืม
แต่ว่าเหมือนกับทางเบติสขออีกสักสองล้าน
อืม
มากกว่านั้นได้ไหมกำลังเจรจากันอยู่
ครับ คือราคาประมาณนี้ก็เอามาเป็น backup แล้วแหละแทนรอบเลน
ใช่ก็คือตัวแทนลอฟเลนนั่นแหละ
ใช่นะฮะ
อืมคือเห็นภาพชัดเจนในฤดูกาลหน้าเนี่ยคู่เซนเตอร์มันยังมีโอกาสที่จะเป็นอ่ะฟานไดแน่นอนยังคงยืนหนึ่ง
ใช่
ครับ
แต่ว่าเอ่อ partner ของฟานไดเนี่ยมันมีโอกาสสลับ
ใช่
โจโกเมสกับชูเอลมาติป
ใช่ใครฟอร์มดีกว่าช่วงไหนก็สลับกันได้
อ่าแต่คนที่ต้องการจริงๆเนี่ยก็คือ
backup เบอร์ที่สี่
หมายเลขสามหรือว่าหมายเลขสี่ที่จะเข้ามาเป็นบทบาทเดียวกับลอฟเลน
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งถ้าผมดูจากราคาของเดียโก้คาร์ลอสที่ล่าสุดเป็นข่าวกับอาร์เซนอลเนี่ย
อืม
มันอยู่ที่ห้าสิบกว่าล้าน
โอ้คนนี้แพง
ผมว่าอันนี้ไม่ใช่การซื้อมาเพื่อเป็นเบอร์สี่แล้ว
อืม
backup อืม
เออ
ซื้อมามันต้องคู่ฟานไดแล้ว
เขาเล่นดีไงกับเซบีย่า
ใช่แต่ผมกำลังจะมองว่าลิเวอร์พูลไม่น่าที่จะซื้อราคาประมาณนั้น
อืม
ครับ
ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะหาเพียงแค่ตัวแทนลอฟเลนมากกว่า
อ
ซึ่งชื่อขอืงอิซาเมนดี้กับเบนไวท์ผมว่ามีความเป็นไปได้
ม อ่
เออ
และอันนี้ก็ถือว่าตรงจุดเพราะว่าคุณเสียลอฟเลนคุณก็ต้องตามหาคนที่แทนลอฟเลน
า
แต่เบนไวท์เนี่ยผมว่าต้องถามเขาด้วยว่าเขาอยากจะเข้ามาเป็น
อืม
backup หรือเปล่า เพราะว่าเขาเล่นกับลีดส์เล่นดีแล้วลีดส์ขึ้นมา
นั่น ใช่
เออ
พรีเมียร์ลีกแล้วด้วย
ผมเคยไปอ่านข่าวมาเขาก็บอกเหมือนกันว่าเบนไวท์จะต้องตัดสินใจสมมุติว่าถ้าลิเวอร์พูลจะเอาจริงแต่ลีดก็อยากได้เหมือนกัน
ใช่
อืม
คือเบนไวท์เป็นนักเตะของไบรตันนะครับแต่ว่าเล่น
อืม ลีดเขาอยากเซ็นถาวร
ใช่อยากเซ็นถาวรแล้วคือถ้าเซ็นถาวรกับลีดอ่ะคือตัวจริงแน่นอนอยู่แล้วแ
ใช
ใช่
ต่กั่บลิเวอร์พูลคุณอาจจะเป็นเบอร์สี่
อืมนั่นแหละ
ซึ่งผมว่าอันนี้ก็ต้องถามนักเตะด้วย
อืม
เอาแล้ว
อืมครับคือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอยากจะให้แฟนลิเวอร์พูลทำความเข้าใจก่อนว่าใครที่จะไปคาดหวังถึงระดับแบบคูลิบาลี่
ใช่
ที่มีค่าตัวมหาศาลแบบนั้นอ่ะมันคงไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังตามหาอยู่
ใช่ครับ ถูกต้อง
ยากครับ
นะก็อยากจะเอาเข้ามาเป็น backup เท่านั้น
ใช่ แทนลอฟเลนไป
นะครับอ่ะพวกค่าตัวก็ประมาณนี้แหละครับสิบล้านไม่เกินนี้
ยี่สิบล้านอืม
อืม นะฮะ
อีกตำแหน่งหนึ่งครับก็คือแบ็กซ้ายก็ยังคงเป็น backup
ถูกต้อง
หรือว่าตัวสนับสนุนแอนดี้โรเบอร์สันตอนนี้มีอยู่หลายคนเลยนะครับที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยง
นะครับ ก็เชื่อมโยงกับโรเบอร์สัน คือโรเบอร์สันเขาเล่นดีอยู่แล้วอะจะไปแทนเขา
อืม
ครับ
ก็คงยาก
อืม
เอาไปสำรองดีกว่านะครับ ก็มีชื่อของจามาลลูอิสนะครับ มีลอยเคลลี่สองแบ็กจากทีมตกชั้น ก็คือนอริชแล้วก็บอร์นมัธนั่นเอง เป็นเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลเอ็กโคครับ แล้วก็สื่อสายหงแดงหลาย ๆ สื่อเขาบอกเองเลยว่ามีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าราคาถูก โดยเฉพาะฝั่งของลอยเคลลี่นะครับที่เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายก็เล่นได้
อืม
เซนเตอร์แบ็กตรงกลางฝั่งซ้ายก็เล่นได้เหมือนกันตรงสเปคลิเวอร์พูลที่เจอร์เกนคล็อปต้องการเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนครับ ชื่อก็จะอ่านยากหน่อยครับคอนสตาตินอสซิมิคาสนะครับผมนะซิมิคาสนะ
นี่คนนี้
อืม
เป็นเป็นเหมือนภาษาไทยไหมคลัชเงี้ยไม่ใช่นะ
เออซิมิคาสนะรายงานจากสื่อกรีซครับฟอสทอนสปอร์ตเขาบอกว่าหงแดงก็สนใจอยู่เหมือนกัน ราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรนะฮะแต่ว่าคงต้องรอเสร็จภารกิจยูโรปาลีกก่อนนะครับเพราะต้องเจอกับวูฟแฮมตันนะรวมถึงศึกกรีซคัพด้วยสองพันยี่สิบเนี่ยก็ลงสนามอีก
อื ม
ใช่
ครับอยู่กับโอลิมปิกอสใช่ไหม
ซึก ใช่ก็เป็นตัวจริงของโอลิมเปียกอสอายุประมาณ ยี่สิบสี่
อืม
ปีศึกกรีกครับเนี่ยก็เท่าที่ผมไปเปิดดูมานัดชิงเนี่ยมันสิ้นเดือนสิงหานี่แหละ
อืม
อ๋อ
ก็คือถ้าเป็นไปตามข่าวที่สื่อกรีซบอกถ้ามันจริง ลิเวอร์พูลอาจจะต้องรอนิดนึงรอให้เสร็จสิ้นภารกิจในยูโรป้าก็เดือนนี้กรีซครับก็ปลายเดือนนี้
อืม
อืม
ก็คืออาจจะซื้อได้ประมาณต้นต้นต้นเดือนนะถ้าเป็นเป้าหมายจริงๆแต่
อืม อืม
ถ้าถามความเห็นผมในฐานะที่ผมติดตามข่าวมาผมว่า สองตัวเลือกอันดับแรกน่าจะเป็นจามาลลูอิสกับลอยเคลลี่ก่อนถ้ามันไม่ work อาจจะค่อยฉลับไปที่ซิมิคาร์
อืม อืม
นี่อาจจะเป็นตัวเลือกที่เขาล่างๆไว้
อืม
คือเรามองเลยหนึ่งนักเตะไม่ต้องปรับตัว
อ่ะ
ใช่
กับการใช้ชีวิตในอังกฤษ
อย่างจามาลลูอิสเป็นไอร์แลนด์เหนือแต่โอ้โหอยู่กับนอริชมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุ
นอริช
อืม
แบบสิบต้นๆอ่ะ
โอ้สบาย
ซึ่งสบายอย่างลอยเคลลี่อันนี้อังกฤษแท้คือไม่ต้องปรับตัวเลย
อืม
ครับ แล้วคนอาคิดว่าราคาของสองคนเนี้ยที่มีความเป็นไปได้สูงน่าจะราคาประมาณเท่าไหร่
โอ้โห คืออย่างลอยเคลลี่ตอนที่ย้ายจากบริสตอลไปบอร์นมัธสิบห้าล้านแต่ย้ายไปปีเดียวแล้วตกชั้นเลยก็คือบอร์นมัธอยู่ดีๆตกชั้นผมว่าก็
อืม อืม
ครับ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
น่าจะอยู่ ผมว่าน่าจะอยู่อย่างน้อยต้องได้เท่าทุนอ่ะสิบล้านสิบห้าล้านประมาณนี้
อืม
อืม
ทั้งคู่เลย
ไม่แพงมาก
ส่วน ซิมิคาร์เนี่ยเหมือนมีข่าวว่าเขาตั้งค่าตัวว่ายี่สิบล้านปอนด์
อ
หรือยี่สิบืล้านยูโรประมาณนี้แต่แต่ผมกำลังมองว่าถ้าลิเวอร์พูลจะเอาจริงเขาจะเข้าไปต่ออีกทีหนึ่ง
ม
โอเค
อืมคือแบ็กซ้ายสเปคของลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่ใช่แค่แบ็กซ้ายธรรมชาติ
โอ้ไม่ได้
คุณต้อง cover ตำแหน่งอื่นได้
ต้องโยกมาเล่นได้
อย่างน้อยต้องคอย standby ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้
อืม คือคือมันมีความความพิเศษคือเขาไม่ตามที่ผมตามข่าวมาคือเขาไม่ต้องการแบ็กซ้ายที่เล่นได้แค่แบ็กซ้ายเพราะว่า
อืม
คุณถ้าโรเบอร์สันไม่เจ็บเลยเนี่ยอย่างซีซั่นที่ผ่านมา
คือไม่ได้เล่นเลย
จบ
คุณนั่งคุณนั่งชาติกว่าเลยนะ
นะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าคุณสามารถโยกไปเล่นตรงอื่นได้เซนเตอร์ได้บางทีมันจะมีสถานการณ์ที่คุณจะได้ลง
อ่
บ้างอยู่แล้ว
เฮ้ยผมว่าจริงๆน่าสนใจสำหรับสมมติลอยเคลลี่อย่างเงี้ยซื้อคนเดียวก็ไม่ต้องซื้อตัวแทนลอบเลนเลยเล่นได้ทั้งสองตำแหน่ง
า
อืมจริงๆมันก็ดีแต่ผมก็ยังมองว่า
อืม
มันก็ได้นะถ้าซื้ออย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นการประหยัดเงิน
มันประหยัด ใช่
ก็ได้แต่ถ้าซื้อสองเลยก็ดีไง
อ่า
ถ้าซื้อ
อืม
แน่นอน
สมมติสมมติอ่ะถ้าซื้ออ่าไอซ่าเมนดี้คนหนึ่งสิบล้านแล้วก็ซื้อทางด้านอันนี้อีกคนหนึ่งก็ได้แต่หรือถ้าถ้าคนเดียวผมก็เลือกไปที่รอยเคลลี่นะ
ครับ อืม
ให้มันได้สองเป็นตำแหน่งไปเลย
อืม
ถูกต้องประหยัดดีนะครับถูกดี
อืม ครับ อันนี้คือแบ็กซ้ายตำแหน่งต่อมาครับคือมิดฟิลด์คนที่มีข่าวโดดๆเลยเนี่ย
อ่า อ่า
ที่เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลแน่นอนเราต้องดูไปที่เคสของไวนาดุมก่อน
ใช่
อืม
ว่าอนาคตของไวนาดุมจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ข่าวการต่อสัญญามันมีมานานมากแล้วนะ
อืม มันยืดเยื้อ
อืม
เออแล้วมันยังคุยกันไม่ลงตัวส่วนคนที่มีข่าวนะเชื่อมโยงก็คือเตียโกอัลคันตาร่าของบาเยิร์นมิวนิก
มันยาวนาน เนี่ยแหละ มันมีความเป็นไปได้ว่าสองดีลเนี้ยมันอาจจะเชื่อมโยงกันคือหนึ่งเลยขาออกตอนนี้แฟนๆก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะไวนาดุมจะต่อสัญญาไหม
อืม
อืม
ถ้าสมมติไวนาดุมไม่ต่อสัญญาเหลือปีเดียวมันเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องคิดแล้วว่า
ครับ
ถ้าเก็บไว้ปีนึงแล้วไม่ต่อ
เสียฟรีนะ
เสียฟรีปีหน้านะหรือปล่อยตอนนี้ล่ะทำเงินและเงินก้อนนั้นอ่ะคุณสามารถเอาไปซื้อติอาโกอาคันทาร่าได้
จบแล้ว ไม่คุ้ม
อ๋
นะ
เออ
ซึ่งตามข่าวจากฝั่งสเปนฝั่งเยอรมัน
อ
ครับ
ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคือเจอร์เก้นคล็อปชอบมากสำหรับติอาโกอาคันทาร่า
อืม
รักมานาน
เนี่ย
แล้วลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งด้วยเหลือแค่ยื่นค่าตัวตามที่บาเยิร์นเรียกร้องแค่นั้น
อืม ใช่ ซึ่งตามที่บาเยิร์นเรียกร้องตามที่บิลสื่อเยอรมันรายงานก็บอกว่าสามสิบล้านยูโรหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็ยี่สิบเจ็ดล้านปอนด์
อ๋อ
เออ
อืม
นี่คือเงินตัวกลางแต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลสาเหตุที่ยังไม่ยื่นอาจจะเพราะด้วยตัวนักเตะเองก็ยังมีภารกิจในแชมเปี้ยนลีกอยู่ด้วย
อืม
แล้วสอง ผมว่าลิเวอร์พูลรอเรื่องของการขายนักเตะด้วย รอเรื่องอนาคตของจอร์จินโญ่ ไวนาดุมด้วยผมว่า
ครับ
อืมคือเรามองมิดฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลมีณเวลานี้
เยอะนะ
มองเห็นตรงกันไหมว่า ถ้าเอาอาคันตาร่าต้องขาย
ผมว่าต้องขายนะ
ผมว่าควรขาย คือจริงๆ
<laughs> มันแน่นนะ
มันไม่ขายก็ได้ แต่ผมว่ามันจะแน่นไป คุณลองนึกภาพนะ เฮนเดอร์สัน
อืม อืม
ฟาบินโญ เจมส์ มิลเนอร์ นาบีเกอิต้า จอร์จินโญ่ ไวนาดุม ใครผมยังไม่พูดใครอีก ออกเลตแชมเบอร์เลน
โอ้โหนี่ก็หก
เยอะมาก
แล้วก็
คนแล้ว
รวมไปถึงเคอร์ติสเคอร์ติสโจน
เด็กๆอีก
เจ็ดคนที่เป็นมิดฟิลด์
โอ้มันเยอะเกินไปกับ
ยืนทับกัน
ระบบการเล่นมิดฟิลด์สามตัว
ใช่ สักหกตัวกำลังดี
เออมันต้องมีการผ่องถ่ายใครออกไป
ก็ถึงแม้จะเอาเตียโก้เข้ามาก็ยังเยอะอยู่ดีนะเอาจริงถึงแม้
ซึ่ง อ่ะถ้า
อืม
ปล่อยไปคนหนึ่ง
เตียโก้มามันเป็นแปด
โอ้โห
ใช่หมายถึงถ้าปล่อยแล้วไง
จริงๆลิเวอร์พูลอ่ะผมว่าเขาเขามีสล็อตไว้เจ็ดก็คือมีดาวรุ่งคนหนึ่งก็คืออ่าเคอร์ติสโจนไง
อืม
ถ้าอันนี้มาถ้าจะอาคันทาร่ามาแล้วไม่มีใครออกเลยมันจะเป็นแปดซึ่งผมมองว่ามันต้องถ่ายออกออกไปหนึ่ง
อืม อื
อืม
ด้วยแล้วมันมันจะได้เงินกลับมาด้วยไง
ม หรือเราจะตัดโควต้าแบบนี้ได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่มีการเสริม backup ในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วเอาเอ่อเจมส์มิลเนอร์ไปเป็น backup ให้กับโรเบอร์สันเลย
ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่คือมิลเนอร์ปกปกปกคุมได้ทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายมิดฟิลด์ตรงกลางมิลเนอร์ครอบจักรวาลแต่หลายๆคนก็เป็นห่วงในเรื่องของอายุที่แบบ
เออ อืม
ใช่
speed ของเขามันลดลงให้ไปเล่นแบ็คอ่ะคุณจะเจอปีกนะ
ครับ
อืมอืม
คือมันคงแทนที่ของโรเบอร์สันแบบเต็มๆไม่ได้
ปีกปีกเร็วๆใช่ครับ
อืมนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องติดตามดูเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งจริงๆนะ
นะฮะ ครับ
กับในดีลของเตียโกอาคันตาร่า
ใช่ผมว่ามันเกี่ยวพันกับอนาคตของไวนาดุมด้วย
อืม
นะครับ
ส่วนตัวรุกครับก็ไม่ใช่ว่าไม่มีข่าวเลย
อืม
เออ
เพราะอย่างที่เราทราบกันว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสปล่อยตัวเนี่ยครับเซอร์ดานชากิลี่นะแฮร์รี่วิลสันออกไปคนที่มีข่าวนะมีชื่อของอิสไมล่าซา
นะครับ
ครับ
จากวัต
เออ
นะ
ฟอร์ด
ใช่คือขาออกฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็โยงไปที่ชื่อของเซอร์ดานชากิรีกับแฮร์รี่วิลสันนะครับผมที่บทบาทอาจจะน้อยหน่อยในยุคของเจอร์เกนคล็อปนะครับสองคนนี้อยู่ในข่ายที่อาจจะโดนขายทั้งคู่โดยเฉพาะชากิรีที่โอกาสสูงมากๆแทบไม่ได้เล่นเลยนะฮะ
อืม
ใช่
ส่วนวิลสันก็ต้องรอมาดูในฟอร์ม pre-season ก่อนว่าโอเคหรือเปล่า
ใช่
อืม
นะฮะเพราะต้องกลับมาอยู่ที่ลิเวอร์พูล
คือถ้าไม่โอเคทั้งคู่มีโอกาสโดนขายทำเงินไง
อื
นะครับส่วนตัวที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวด้วยก็คือคนนี้เลยครับอิสมาอิลาซานครับปีกตัวเก่งของวัตฟอร์ด
ม อืม
ที่ก็เป็นคนที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลด้วยนะครับในช่วงฤดูกาลปกติที่ผ่านมา
ครับ อืม
อืม
แล้ววัตฟอร์ดตกชั้นไปแล้วถ้าจะซื้อขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะราคาไม่โหดเกินไปแต่คนนี้อย่าลืมว่าตอนที่วัตฟอร์ดซื้อมา
อ๋อ อืม ซื้อมาแพง
เข้าทีมซื้อมาแพงสามสิบ
ใช่
อืม
ล้าน
ใช่
ไม่ธรรมดานะ
ซึ่งถ้าเขาขายผมว่าวัตฟอร์ดก็ต้องพยายามให้ได้ราคาเดิมเป็นอย่างน้อย
เท่าทุนนะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องมารอดูผมว่ามันสามารถซื้อได้แต่ก็ต้องผ่องถ่ายไปก่อนเหมือนกันเหมือนลิเวอร์พูลอ่ะต้องต้องมีการรอการผ่องถ่ายคล้ายๆกับอีกหลายสโมสรในยุโรป
อืม
แน่นอน
เหมือนกันนะ
ครับเอากรณีของวิลสันก่อนแฟนลิเวอร์พูลหลายคนเสียดายเพราะเห็นฟอร์มของเขากับบอร์นมัธใช่ไหม
อ่ะ จริงๆเขาเป็นคนที่มีจุดเด่นแบบชัดเจนนะคือเป็นคนที่ยิงไกลดีฟรีคิกดี
ฟรีคิกโหด ครับ
คือเป็นคนที่มีจุดเด่นแบบชัดมากๆแต่จุดอ่อนก็มีเหมือนกันแบบความสม่ำเสมอหรือเรื่องของความเร็วผมว่าไม่ค่อยปราดเปรียวเท่าไหร่
อืม
เราจะสังเกตว่าพอเดวิดบู๊กลับมาในช่วงท้ายๆซีซั่นอะ
ใช่หายเจ็บ
เดวิดบู๊ยึดตัวจริงเลยนะแล้ววิลสันกลายเป็นสำรองเลย
อ
ใช่
แสดงว่าลึกๆ
ืม
เอ็ดดี้ฮาวก็มองว่าเดวิดบุ๊ก
เขายังไม่ดีพอ
เดวิดบุ๊กยังดีกว่าแฮร์รี่วิลสัน
อืมแล้ววิลสันเหมือนจะตัวเล็กด้วยเนาะ
ตัวเล็ก
ตัวจะแบบกระทัดรัดนิดนึง
ร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้
ครับ
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าอ่ะโอเคถ้าเอามาเป็น backup มันได้
อืม
แต่ผมเคยพูดกับแฟนๆในช่องของผมไปเสมอว่าเฮ้ย แต่เราจะไปมัวแต่เสียดายแล้วไม่ได้ถามตัวนักเตะไม่ได้นะ
อืม
นักเตะเขาอายุจะยี่สิบสามปีนี้
อ่า
เขาอาจจะต้องการโอกาสลงเล่นบางทีเนี่ยเราคุยกับเขา อ่ะคุณอยู่พร้อมอยู่ต่อไหมได้เป็น backup นะแต่เขาอาจจะอยากเป็นตัวจริงก็ได้
เอ
ใช่
ซึ่งถึงตรงนั้นเขาอาจจะขอย้ายไง
อ ต้องเข้าใจความรู้สึกนักเตะด้วย
แต่ถ้าเขารับบทบาท backup ได้อันนั้นเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง
อืมนะครับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพอดีใน
อืม ใช่
อืม
อาชีพ
อันเนี้ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจเกนค
ใช่
งั้นผมต้องถามโค้ชแอคแหละว่าเสียดายไหมถ้าเกิดวิลสันไม่อยู่แล้ว
ล็อปเลย
มันก็เสียดายแหละมันมันเป็นเป็นเด็กรุ่นรุ่นพวกไลอันเคนน่ะคือพวกเนี้ยอยู่กับทีมมาตั้งแต่อายุแปดขวบ
โอ้
อืม
คือแม้จะเป็นเวลส์ก็ตามแต่อยู่แปดขวบก็คือ
ปั่น
Scouser ดีๆนี่แหละแต่กระนั้นแหละฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้
ใช่
อืม
จริง
บางครั้งคุณ คุณก็พยายามยืมตัวพยายามเก็บประสบการณ์หลายทีมก็เป็น
อืม
อืม
สุดท้ายพอมันไปไม่ได้มันก็ต้องแยกย้ายมัน
มันไม่ไหวอ่ะ ใช่
จริง
คือวัฏจักรฟุตบอลจริงๆ
เพื่อเพื่อโอกาสของคนคนนั้นเอง
ใช่
ครับ
นะทีนี้ครับเราลองมาดูที่เจเกนคล็อปหน่อยหลายๆ ครั้งออกมาให้สัมภาษณ์ถึงทิศทางแนวโน้มของสโมสรในการลงตลาดช่วงซัมเมอร์นี้เจเกนคล็อปว่ายังไงบ้าง
อืม อ่ะลองมาดูเจคอบพูดประกอบกันนะครับคล็อปเนี่ยบอกตอนหลังจบซีซั่นนะครับนักข่าวก็ถามอีกทีหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย happy กับทีมของตัวเองเนี่ยที่มีอยู่ตอนนี้ก็แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะถ้าทีมอื่นเนี่ยจะลงทุนกันหนักอะไรยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกบางทีทีมอื่นอาจจะรู้ก็ได้ว่าเขามีเงินให้ช็อปเท่าไหร่แต่สำหรับเราตอนนี้เรายังไม่ทราบ
อืม
อืม
ครับ
มันคือจุดต่างนะแต่ว่าเขาก็มองถึงความต่างอย่างเช่นตอนที่เอาชนะเชลซีได้นะอ่ะเกมก็อาจจะไม่ได้ถึงกับโอ้โหเหนือชั้นกว่ากันแต่เราลองดูแต้มสิ เราเนี่ยมีแต้ม ห่างจากเชลซีถึงยี่สิบห้าแต้ม
อ๋
อืม
คือเจนเขาบอกว่าคีย์สำคัญคือเรา
อ
อาจจะไม่ได้แบบต้องไปทุ่มซื้อเยอะแต่เรายังทำยังไงล่ะให้ทีมมีการเล่นแบบสม่ำเสมอมากกว่าอันนี้คือ
ใช่
อืม
การบ้าน
ความสม่ำเสมอ
ที่ที่เจนเขาพยายามทำอยู่
อืม ครับคือเรานึกภาพออกลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า
ใช่
สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงยังคงเป็นโครงเดิม
แน่นอน
ใช่
ขึ้นอยู่กับว่าความลึกของขุมกำลัง
ทำยังไงให้มันดีขึ้นดีกว่า
จะทำยังไงให้มันไม่เกิดข้อคอรหาว่าชี้ไปที่มานั่งสำรองโอ้โหมันมีความห่างจากตัวจริง
ใช่
มันแทนไม่ไหว
เอออะอย่างแนวรุกอย่างเงี้ยเราก็ต้องพูดตามตรงว่าโอริกี้มินามิโนะ
ใช่ อ่าออก
ครับ
ชากิรี่เชมเบอร์เลนมันยังไม่สามารถใกล้เคียงกับ
เลดแชมเบอร์เลน ถูกต้อง
ฟิมิโนมาเน่ซาร่าได้
ใช่
อันนี้นี่คืออันนี้คือ
แล้ว
อันนี้คือโจทย์เลย
โจทย์เลย คือตอนแรกถ้าไม่มีโควิดเราก็พูดกันหลายทีแล้วว่ามันน่าจะมี
ต้องมีบ้าง
แวร์เนอร์มาคือเจคอบแกคุยไปหลายทีแล้ว
ใช่ครับ
แต่แต่ไอการคุยรอบสุดท้ายคือการโทรไปบอกว่าเอ้ยขอโทษด้วยว่ะ
อืมไม่ได้จริง
ไม่มีตังไม่มีตังค์ซื้อว่ะ
เออ
ก็
แวร์เนอร์ก็เลยแบบอ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปคุยกับเชลซีนะอะไรแบบนี้
อืมครับสิบเอ็ดตำแหน่งของลิเวอร์พูลอ่ะเราไม่ห่วงนะ
ใช่ ไม่ห่วง
ยังไงก็ยังสามารถต่อกรกับทีมใหญ่ด้วยกันได้แต่เรามองไปที่แมนซิตี้นี่เขาลงตลาดนำหน้ามาแล้ว
ใช่ครับ
สองคนอย่างเชลซีเนี่ยโอ้โหแมนยูอ่ะก็ใกล้แล้วใ
อืม อืม
ครับ
กล้ที่จะมีดีล
ใหญ่ๆเข้ามา
เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลถ้าคิดว่าสิบเอ็ดผู้เล่นเราพอแค่นี้ดีกว่าเราขออยู่นิ่งๆยังไงซีซั่นหน้าเราก็ยังน่าจะไหวถ้าเป็นแนวคิดแบบนี้ผมว่าโอกาสป้องกันแชมป์อ่ะยากนะ
มันก็จะยากเพราะว่าทุก
อืม
ใช่
ทีมเขาขยับตัวหมดอ่ะคุณจะอยู่นิ่งๆไม่
อืม
อืม
ได้
ก็อย่างน้อยๆไอ้พวกที่มีข่าววันนี้ผมว่า ไอ้ไอ้หมายถึงว่าแบบเนี่ยคุณตัวแทนลอฟเลนคุณต้องหาให้ได้
ต้องมีมาบ้างนะ อืม
แบ็กซ้ายสำรองคุณต้องหามาสักตัวหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
อืม
นะครับ
มิดฟิลด์ถ้าได้อาคันทาร่าก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้
เออนะมาดูมุมมองของอดีตนักเตะครับอย่างเจมี่คาร์ราเกอร์ก็เป็นกูรูของสกายสปอร์ตเขาก็มาพูดถึงการเสริมทัพบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเอาให้เหมาะเจาะเลยซัมเมอร์นี้ขอสักสองตำแหน่ง
อืม
ก็เหมือนสอดคล้องที่คนแอคพูดเมื่อกี้นั่นแหละนะครับพูดเหมือนที่ทุกคนคิดนั่นแหละนะครับคาร์เรเกอร์ก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยขุมกำลังทุกอย่างมันดีอยู่แล้ว
อืม
นะมันดีมากๆเป๊ะอยู่แล้วแต่คิดว่าพวกเขาควรจะต้องเสริมสักสองตำแหน่งเอาแบบหน่อๆเลยเจ๋งๆเข้ามานะครับก็คือแบ็กซ้ายตัวสำรองช่วยทางด้านของโรเบิร์ตสันแล้วก็อีกคนหนึ่งคือตัวรุกตัวสำรองที่จะมาช่วยสามประสานแดนหน้านะฮะแค่สอง
ใช่
อืม
อันเนี้ยพวกเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้ว
ใช่คือคาราเกอร์เขาพูดกับสื่อหลายทีนะว่า
ครับ
มันต้องมีคนที่ดีกว่าโอริกี้เข้ามาสิอะไรแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่คาราเกอร์พยายามบอก
อืม เออ
ใช่
คือบทสัมภาษณ์อันเนี้ยของเจมี่คาร์แรเกอร์ออกมาก่อนที่เดยันลอฟเลนจะย้ายไปอยู่กับเซนิต
ใช่
ถ้าถามคาร์แรเกอร์ใหม่นะเวลานี้ผมว่าเขาอาจจะเพิ่มเซนเตอร์ไปอีกคนนึง
อ่า ใช่ใช่
เพิ่มสักตัวหนึ่งใช่ใช่
เออเขาอาจจะเพิ่มนะเพราะว่าอย่างที่บอก แบ็กซ้ายสำรองตัวรุกสำรองนี่เราก็รู้รู้อยู่แล้ว
ครับ
แน่นอน
แต่พอลอฟเลนออกไปมันก็ต้องมีเสริมกองหลัง
นะครับ
ใช่ครับ
ทดแทนมีโอกาสพอเป็นไปได้ไหมที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยอาจจะไม่ซื้อแต่อาจจะแบบดันดาวรุ่งขึ้นมา
ถามว่ามีไหมมันก็ปิดโอกาสไม่ได้นะแต่ผมมองว่าโอกาสที่จะเป็นการดันดาวรุ่งอ่ะน้อยแต่เราปิดประตูนั้นไม่ได้เพราะ
อ่า อืม
อย่าลืมว่าเดี๋ยวกลางเดือนเนี่ยประมาณวันที่สิบห้าสิงหาคมลิเวอร์พูลจะกลับมา pre-season แล้ว
ครับ
ถ้าเจ้าหนูคีจาน่าโฮเวอร์หรือเซฟฟานเดนเบิร์กสามารถแสดงอะไรบางอย่างออกมาให้เจนคอปเชื่อมั่นได้ว่าเฮ้ย
เออ
ดีพอที่จะขึ้นมาเป็น backup ว่ะมันก็ไม่แน่ไง
อ่า
มันก็ไม่แน่แต่
อืม
ใช่
แค่ว่า เบื้องต้นเท่าที่อ่านตามข้อมูลน่ะเหมือนตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังสแกนสแกนในตลาดอยู่จริงๆสแกนหาตัวแทนรอบเลนอยู่จริง
อืม คือมองให้มันเป็นแบบ worst case
อืม
ถ้าแบบโอ้โหแย่ที่สุดเลย ซื้อใครไม่ได้จริงๆอาจจะใช้
อาจจะดันเด็กขึ้นมาเป็นเบอร์สี่
กรณีแบบนั้น
แต่ผมก็เชื่อนะถ้าเกิดไปถามเด็กเด็กหงส์อะทั้งประเทศหลายๆคนเขาบอกว่าซื้อเถอะ
อืม อื
จะได้
เออ
ม
แน่น
คือเรายังไม่ชัวร์กับเด็กสิบแปดอ่ะ
อืม
อย่างโฮเวอร์สิบแปดอย่างเงี้ย
อืม
ๆอืม
เซฟฟานเดนเบิร์กก็สิบแปด สิบเก้าพอๆกันเนี่ยมัน
อืม
ใช่ครับ
ยังเร็วเกินไป
จะจะฝากได้ขนาดนั้นไหม
อืม
นะครับ
ทีนี้มาดูอีกคนนึงครับปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์ของวินนี่โอคอนเนอร์ครับเป็นนักข่าวจากสกายสปอร์ตออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลเสริมไม่เยอะเนี่ยก็ต้องพยายามยกระดับตัวเองจาก
ระดับ
อืม
ภายในอีกรอบหนึ่งพวกบรรดานักเตะที่ยังโชว์ฟอร์มไม่ออก
ใช่
อืม
อย่างเช่นนาบีเกต้าที่เพิ่งมาดีในช่วงท้ายๆซีซั่น
ใช่
ใช่ครับ
เคอร์ติสโจนส์นะเนโกวิลเลียมพวกนี้มี มีแววจะสามารถก้าวขึ้นมาได้แต่ว่าก็ต้องพัฒนาตัว
ใช่
ต้อง
เองด้วย
ใช่ครับก็คือทางวินนี่โอคอนเนอร์เนี่ยเขาแสดงความเห็นในมุมที่ว่าปีหน้ามันชัดเจนอยู่แล้วว่า
ดันตัวเอง
อืม
เชลซีลงทุน
เออ
ใช่
ใช่ไหมแมนซิตี้ก็น่าจะลงทุนเหมือนกันนะมีการปรับปรุงพื้นทีมแมนยูไนเต็ดเองก็เอาด้วยได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก็มีการปรับปรุงเหมือนกัน
ครับ
ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่าเท่าที่ตามข่าวคืออาจจะไม่ได้มีทุนเสริมทัพเยอะ
อืม
อาจจะ ถ้าเป็นเช่นนั้นถ้าซื้อได้นิดหน่อยเนี่ยตามที่เราพูดกันมันก็นิดหน่อยนะ
นิดหน่อย
อืม
ถ้าซื้อได้แค่ประมาณนี้สิ่งสำคัญคือการคุณต้อง step up ตัวที่มีอยู่ในทีมแล้ว
อืม
ใช่
แบบอารมณ์ประมาณว่า คุณต้องพัฒนาตัวเองที่มีในทีมอย่างเช่นนาบีเกต้าเนี่ย
อืม
ถ้าปีหน้ารักษาฟอร์มในช่วงเก้านัดสุดท้ายไว้ได้
เอ้ยดีเลย
เหมือนได้นักเตะใหม่มาคนหนึ่งเลยนะ
อืมอืม
นั่นแหละ
เพราะว่าฟอร์มดีมาก
ใช่ครับ
มียิงมี assist มีการเลี้ยงการ tackle ที่ยอดเยี่ยมมาก หรืออย่างสองคนเคอร์ติสโจนส์กับเนโควิลเลียม ถ้า step up ตัวเองขึ้นมาแบบ พอเป็นขุมกำลังชั้น ขุมกำลังสำรองชั้นยอดได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างเคอร์ติสโจนส์ก็จะแทนในสล็อตของอดัมลาลาน่า
อืม
เนโควิลเลียมเป็น
อืม
backup ให้กับเทรนต์อาร์โนแบบ ตัวตายตัวแทนเลย
อ
ครับโดยเฉพาะเคอร์ติสโจนส์ที่เพิ่งจะเปลี่ยนเบอร์มาใช่ไหมเบอร์เสื้อ
ืม
ใช่ เปลี่ยนมาเป็นเบอร์สิบเจ็ด
ก็คือ รับความหวังจากคล็อปมา
อื
ใช่ครับ
เต็มๆนะฮะเตรียมตัวเฉิด
ม
นี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าคุณก็ต้องพัฒนาในสิ่งที่คุณมีแล้วล่ะ
ฉายได้เลย อืมนะครับ
อืมอ่ะอันนี้คือแผนงานคร่าวๆนะครับจากหน้าสื่อที่นำเสนอในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลก็จริงๆไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวสิ่งที่เรากำลังจะบอกคือแต่ละสโมสรได้รับผลกระทบหมด
อืม
แน่นอนครับ
เราพูดย้ำกันมาเสมอโควิดเนี่ยมันทำให้ผมว่าแผนของแต่ละทีมที่เคยวางเอาไว้มันต้องพับแล้วเขียนใหม่หมดเลยนะ
มันพังหมดอ่ะใช่
ใช่มันพังหมดทุกอย่าง
คือแม้แต่อาบาซ่า
โอ้โหบาซ่ามาดริดพวกเนี้ยทีมเงินถุงเงินถัง
ตอนแรก ตอนแรกตังเนี่ยบาซ่ามีตังจะซื้อลาโตโรมาร์ติเนสได้เลย
อ่ะแบบสบายๆ
แต่พอโควิดมา
โอ้โห
มันต้องมีการผ่องถ่าย
ใช่
มาดริดที่กลางโปรเจกต์ไว้
โอ้โห
โปรเจกต์ต้องพับ
ก็ต้องอาจจะต้องเลื่อนไปปีหน้า
พับให้เล็กลงก่อน
อืม
ถูกต้องเนี่ยครับลิเวอร์พูลก็มีแนวทางของพวกเขา
ใช่
นะดังนั้นนี่คือการบ้านขึ้นอยู่กับว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะจริงจังกับตำแหน่งไหนมากที่สุด
ใช่
อืม
นะครับ
คนอาจคิดว่า
ใครมาก่อน <laughs>
ใครมาก่อนเลย เนี่ยชื่อ
แบ็กซ้าย
ชื่อ list เหล่านี้
ผมว่าแบ็กซ้าย เพราะว่ามันมีสองคนที่ตกชั้น แล้วลิเวอร์พูลมีประวัติในการเสริมแบ็กซ้ายอยู่บ่อยๆ ครั้ง
อ๋
อืม
เอ้ยในการเสริมทีมตัวจากที่ตกชั้น
อ อ๋
อ่ะคุณดู
อ๋อ
อ
ชื่อนะ จอร์จินโญ่ ไวนาดุม นิวคาสเซิลตกชั้น
อืม
อ่าใช่
ชากิรี่ สโต๊กตกชั้น
ครับ
แอนดี้โรเบอร์สัน ฮาวตกชั้น แล้วได้มาในราคาแค่แปด
ถูก
ล้านนะโรเบอร์สัน
ถูก
เออ
ดังนั้นผมมองว่าเรื่องราคาไม่ใช่เรื่องสำคัญ
มากเลย
จริงๆมันก็สำคัญ แต่สำหรับลิเวอร์พูลในประวัติที่ผ่านมา เสริมตัวไม่แพงแล้วปังก็เยอะ ดังนั้น
อืม
อยู่ที่แมวมองแล้ว
ใช่
อืม
อยู่ที่แมวมองแล้วก็คล็อปเป็นนักพัฒนาอยู่แล้ว
นะครับ
อืม
ส่วนอีกคนนึงเซนเตอร์ผมมองว่าก็ควรซื้อเอามาแทนเดยันลอฟเรน แล้วก็ส่วนอาคันทาร่าเนี่ยถ้าไวนาดุมไปผมเอาอาคันทาร่านะ
อืม
อืม
แต่ถ้า ไวนาดุมไม่ไปแล้วไม่เสริมเทียโก้อาคันทาร่าผมมองว่ากลางมันยังโอเคอยู่เอาเงินตรงนั้นไปลงทุนซื้อตัวรุกดีกว่า
อืม อ๋
อืม
ผมมองแบบนั้น
อ
ดังนั้นผมขอสักสามตำแหน่งแบ็กซ้าย
ครับผม
อืม
เซนเตอร์ ตัวรุก
ซึ่งผมว่าชื่อของอากาตาร่าถือว่าเป็น big deal ได้นะ
big deal ได้
อืม
ผมว่าเขาเจ๋งพอ
แต่แค่ว่าผมว่ามันต้องรอไวนาดุมไง
อ่านะครับ
อืม
อืม
เปลี่ยนถ่ายกัน
อ่ะโอเคครับนี่คือเรื่องราวทีมแรกนะในซีรีส์ของการเจาะตลาดเสริมทัพทีมใหญ่ๆของยุโรปนะ
ใช่
ครับผม
เดี๋ยวคิวถัดไปก็เดี๋ยวไล่เรียงไปนะมีหมดทุกทีมไม่ต้องห่วงในพรีเมียร์ลีกทีมใหญ่ๆกลุ่มบรรดา
อ่า
Big Six Big Seven
ทีมลีกอื่นด้วยไงลาลีกา
อ่าลีกอื่นด้วย
เรอัลมาดริด บาร์ซ่าอ่ายูเว่
อ่า บาเยิร์น
อินเตอร์ บาเยิร์นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยทำให้
ครับ
โอเคนะครับก็มาติดตามเจาะประเด็นได้สองช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube ครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ของ Siamsport ด้วยวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ